ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา จริงๆแล้วเราก็ เป็นนักกฎหมายเหมือน หลายๆท่านนะครับ วิธีคิดทางกฎหมายบางทีมันก็ต่างกัน เพียงแต่ว่าการทำหน้าที่ของพวกเราในวันนี้เรา จะต้องดูว่าไอ้กฎหมายที่จะออกไปใช้กับพี่น้องประชาชน ไปใช้กับ เป็นกติกาบ้านเมืองของประเทศเนี่ย มันควรจะ บัญญัติไว้อย่างไร ซึ่งในส่วนร่างกฎหมาย ที่ตรงประเด็นของกรรมาธิการ ที่ ได้แก้ไขตัดข้อความเปลี่ยนแปลงถ้อยคำ ผมอยากจะกราบเรียนครับว่า ถ้าหากว่าจะดูจาก ถ้อยคำ ที่ร่างเดิมนะครับบัญญัติไว้ว่าเป็นคำว่าผู้เสียหายเนี่ย กับที่กรรมาธิการแก้ ตั้งแต่ คำปรารภเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ ถ้อยคำ ที่ว่า ผู้เสียหายนั้นได้เติมว่าเป็นผู้ได้รับความเสียหาย ในทางกฎหมายท่านประธานครับ อย่างที่ บางท่านได้พูดไปแล้วว่า ในความเป็นผู้เสียหายได้บัญญัติไว้แล้วในวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งในวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับ คำนี้ มันจะเป็นคำนิยาม ที่อธิบาย ถึงคนที่เป็นเหยื่ออาชญากรรม คนที่ได้รับความเสียหาย จากการกระทำความผิด ในทางอาญา ซึ่งได้อธิบายในเรื่องของผู้เสียหายไว้ ในมาตรา 4 ของวิธีพิจารณาความอาญา และในความหมายของวิธีพิจารณาความอาญาดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับเป็นคำ ที่เป็นที่รู้กัน แต่พอมากฎหมายฉบับนี้นะครับ ในร่างเดิมเขาก็ใช้คำว่าเสียหายอีก นะครับแต่ถ้อยคำคำอธิบายเนี่ยนะครับ ที่คำว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาอธิบาย จริงๆแล้วกินความไปมากกว่า คำว่าผู้เสียหายในวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่ง ผู้เสียหาย ในวิธีพิจารณาความอาญาก็คือผู้ที่ได้รับความเสียหาย ก็คือคนที่ได้รับความเสียหายโดยตรง กับคนที่มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับ แต่ในคำคำนี้เนี่ยนะครับพอมาในร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ได้อธิบายมากไปกว่าอย่างเช่นว่า นะให้หมายความรวมถึงสามีภรรยาผู้บุพการีผู้สืบสันดานผู้ซึ่ง อยู่กินฉันสามีภรรยา ซึ่งมิได้จดทะเบียนสมรส นะครับถ้าดูคำนี้เนี่ยนะครับก็คือ ถ้าหากว่าเป็นสามีภรรยา ในหลักกฎหมายทั่วไปก็คือต้องเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ในกฎหมายฉบับนี้นะครับให้หมายความรวมถึง คนที่เป็นสามีภรรยาที่มิได้จดทะเบียนสมรสด้วย เห็นไหมครับจะนี้จะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ไปแก้ตามกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นจากผู้เสียหายเป็นผู้ได้รับความเสียหายเนี่ย มันก็จะเป็นคำจำกัดความ ในความหมาย ที่เขียนไว้กฎหมายฉบับนี้เท่านั้น ท่านก็ให้ดูนะฮะเราพูดกันตามเหตุตามผล แต่ถ้าหากว่าใช้คำว่าผู้เสียหาย คำเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะกินความไปถึงผู้เสียหาย ในคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย แล้วก็มามีความหมายเดียวกัน เพิ่มเติมรายละเอียดเข้ามา ใน กฎหมายฉบับนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคดีอาญาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรายึดหลักว่าคำว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย นะครับมันก็จะ เจ้าหน้าที่ก็จะดูหมดเลยนะครับว่าผู้เสียหายตามวิอาญาตามผู้เสียหายตามกฎหมายฉบับนี้ นะครับมันก็จะเป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ได้มากขึ้น แต่พอท่านไปแก้เป็นผู้ได้รับความเสียหายมันเกิดคำนิยามใหม่ขึ้นมา ตอนนี้มันก็จะยุ่งแล้วเพราะว่าคำนี้กับคำว่าผู้เสียหายในวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ตรงกันเสียทีเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เห็นว่าพอเติมเข้ามาเนี่ยมันทำให้ ความหมาย เจตนารมณ์ของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ที่ใช้คำว่าผู้เสียหายนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนี่ข้อที่หนึ่งท่านประธานครับ ข้อที่สองที่ไปตัดว่าคำว่าการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เอาง่ายๆเลยท่านประธานครับ บางทีเราเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าเด็กเนี่ย เขา พูดได้ไหม เด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะครับโดนตี โดนทำร้าย ในคลิปไม่รู้ว่าเป็นพ่อแม่หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นพ่อแม่เนี่ย ไม่น่าจะทำงั้นบางทีไปทั้งตีทั้งเหยียบ นะครับเราดูในคลิปเราโกรธแค้นเราโกรธเคือง นะครับว่าเอ้ยทำไมไปทำเด็กได้ขนาดนั้นเพราะเด็กเนี่ยพูด อธิบายต่อล้อต่อเถียงต่อสู้ไม่ได้ แต่ถูกทำร้ายถูกเหยียบถูกย่ำยี นี่ครับคือความเป็นมนุษย์นะ ถึงแม้เป็นเด็กไร้เดียงสา ก็จะต้องได้รับการคุ้มครอง นี่อันนี้ครับบางทีอาจจะบอกเอ๊ะเราจะมองไงมันโหดร้ายแค่ไหนทำไมไม่เรียกโหดร้ายโหดร้ายไม่โหดร้ายบางทีมันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่ พฤติกรรมการแสดงออก นะครับบางทีเอามีดปาดคอ นะฮะมันก็รู้สึกเอาไอ้นี่โหดร้าย นะครับ อันนี้มันทำให้เห็นถึงความแตกต่าง นะฮะ ที่ถ้อยคำเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยได้เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ได้ดูครับว่ารัฐบาลเสนอมายังไง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอมาไงแต่ในร่างเดิมเนี่ยนะครับมันมีเหตุมีผลของมันไหม นะครับเพราะฉะนั้นการที่กรรมาธิการเนี่ยนะครับด้วยความเคารพนะฮะ ท่านประธานกรรมาธิการก็ เคารพรักอยู่แล้วทุกท่านก็เคารพรัก แต่เราพูดในฐานะที่เราเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ใช้เหตุใช้ผล ในการทำหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันจับต้องไม่ได้ แต่มันเห็นได้ มันรู้สึกได้ นะครับถ้าเราคุ้มครองในเรื่องเหล่านี้บางทีคนจนคนอะไรเนี่ยนะครับ ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีเพราะเขาจนอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความหมายอยู่แล้วในตัวมันเองซึ่งรู้สึกได้สัมผัสได้เห็นได้ นะครับด้วยความเคารพจริงๆนะครับ ว่าถ้าเอาคำที่กลับมาเนี่ยมันจะทำให้กฎหมายนี้ ก็ ดีขึ้นดีกว่าที่ไปตัดออกนะครับขอบคุณท่านประธานครับ